วรินซิส พอดแคสต์ของพี่สาวและน้องสาวที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิด ชีวิต หนังสือ แมว และบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา productive มาก วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรคะ
เราจะคุยกันเรื่อง identity crisis
หรอ
ไม่ได้นัดกันมาก่อน <laughs> ไม่ก็คือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าเราคุยกันคลิปที่แล้วเนาะว่าเหมือนพี่ทูอ่ะจะมีแนวโน้มที่จะจัดการกับความคิดเห็นหรือว่าสิ่งที่คนอื่นพูดอ่ะต่อการตัดสินใจของเราอ่ะได้ดี
ใช่หรอ เออ อืมอืม
กว่าฉัน
อืม
เพราะว่าบางทีเวลาฉันแบบว่าเช่นสมมติว่าเราได้ยินมาว่าเพื่อนไม่ชอบเราอย่างเงี้ยเราจะเครียดนะแต่พี่ทูก็จะแบบเราไงแบบแล้วไงนิดนึงหมายถึงว่าเขาจะแบบว่าแยกได้ว่าแบบว่าโอเคก็มีส่วนที่รู้สึกไม่ดีกับส่วนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรมันไม่ได้กระทบความเป็นตัวเราแบบสิ่งที่คนอื่นพูดต่อเราไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเป็น
เออ อ่ะใช่ใช่ เออ
อันนี้คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากพี่ทูเหมือนกันแบบเวลาที่เรามีเรื่องที่เหมือนกับว่าคนอื่นอาจจะมองเราเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะพี่ทูก็จะบอกว่า เธอไม่ต้องรู้สึกสับสนว่าเธอเป็นใครจากสิ่งที่คนอื่นพูดเพราะสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ได้แปลว่าเธอเป็นสิ่งนั้น
อืม อืม อืม
อันเนี้ยก็รู้สึกว่าจริงๆเป็น topic ที่หลายๆคนน่าจะ relate ว่าแบบเหมือนเราก็ต้องผ่านช่วงวัยที่มีคนพูดถึงเราในหลายๆมุมมาเนาะแบบ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพูดถึงเราครอบครัวเราพูดถึงเราหรือว่าสังคมโซเชียลพูดถึงเราหรือว่ามีความคิดต่อเราว่าเราเป็นคนแบบนี้เฮ้ยเธอน่าดูจะดูน่าจะเป็นคนแบบนี้นะทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้หรือว่าทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ล่ะอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าจะมาคุยกันว่าคิดว่าคิดอะไรอยู่หรอ
อืม อืม หมายถึงจัดการตัวเองยังไง
ใช่เธอคิดอะไรอยู่ในตอนที่สมมติว่ามีเพื่อนมาบอกเธอว่าเนี่ยได้ยินคนอื่นพูดถึงเธอมาแบบนี้นะว่าป้าทูเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเธอแบบจัดการกับความรู้สึกตรงนั้นยังไงมันมี stage ในการก่อนที่จะเรียนรู้ไหมว่าแบบสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเราไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นอะ
จริงๆฉันก็ ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกอะไรนะหมายถึงฉันรู้สึกแต่ฉันเลือกที่จะ
อืม อืม
นั่งมองความรู้สึกนั้นว่าอ๋อฉันรู้สึกแบบนี้เหรอ
อืม
มันดูธรรมะมากเลยอะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันพยายามแยกแยะละกันว่า
อืม
อ่ะอันนั้นคือสิ่งที่ฉันรู้สึกแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันเป็น
อืม
ฉันรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงมองเราในมุมนั้น
อืม
แต่ฉันก็จะพยายามคิดว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะแล้วก็พยายามเข้าใจเขา ในอีกมุมนึงว่าอ๋อเพราะเขา คิดแบบนี้แน่เลยเขาถึงคิดว่าฉันเป็นคนแบบนี้แล้วฉันก็จะคิดว่าแล้วฉันก็จะปล่อยให้เขาคิดไป
อืม
หมายถึงแบบอ่ะ stage แรกประมาณนี้ stage แรกเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดจะมองให้ลึกลงไปอีกอ่ะฉันรู้สึกว่า
อืม
ไม่ค่อยแคร์หมายถึงฉันไม่ค่อยแคร์ด้วย
อืม
เออ
มันก็อาจจะไม่ได้ผ่าน stage ในการคิดวิเคราะห์มากขนาดนั้นถ้ามันจริงๆแล้วมันก็ผ่านด้วยแต่จริงๆส่วนหนึ่งมันก็มาจากบุคลิกภาพด้วยไหม
ถาม ไม่มันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนพูด
อ่า
หมายถึงถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่ฉันแคร์แล้วเขาเป็นคนพูดฉันจะรู้สึกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ฉันแคร์แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่รู้จักกันหรือว่ารู้จักกันแต่ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตฉันน่ะฉันก็จะรู้สึกว่า
ใช่ อืม
แล้วยังไง
อืม
แบบก็พี่ก็เป็นคนแบบนี้นี่
อืม
เออหมายถึงฉันก็จะคิดกลับว่าแบบอ้าวเขาก็เป็นคนแบบนี้นี่แล้วมีสิทธิ์อะไรมาแบบว่าฉันหรือว่าถ้าเกิดสมมติเขามีสิทธิ์ของเขาก็คิดไปนะความคิดเขาไม่จำเป็นต้องบอกฉันหรือถ้าเกิดสมมติมันดันล่วงรู้มาถึงฉันฉันก็จะแบบว่า
อืม อืม อืม
ไม่เป็นไรก็ฉันดันรู้แค่นั้นพอมันเหมือนแบบว่าเหมือนฉันหยุดตัวเองได้ว่าโอเคเราพี่คนนั้นบอกว่าเราเป็นคนแบบนี้
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วแบบอยู่ๆเราจะเป็นคนแบบไปบอกคนอื่นแบบนั้นไหมอะว่าทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
อืม
ฉันว่าแบบมันเขาเรียกว่ามันเป็นแบบมารยาททางสังคมอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าถ้าเกิดสมมติเราดันได้ล่วงรู้หรือว่าเขาพูดมาในมุมที่มัน negative อะฉันว่ามันเป็นที่ตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา
อืมเหมือนกับมีคนก็มันก็มีคำกล่าวเนาะว่าแบบว่าสิ่งที่เราพูดถึงคนอื่นอะคือสิ่งที่เราเหมือนมันสะท้อนตัวเรา
เออ อืม ใช่ฉันก็
เราก็เลยมีแนวโน้มที่จะไม่เก็บเลือกที่จะไม่รับคนที่
เลือกที่จะไม่รับ
ไม่ได้มีความสำคัญหรือว่าแคร์เราและเป็นห่วงเราจริงๆ
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็นจบของประเด็นที่ว่า เหมือนกับว่าถ้ามีคนที่ไม่ได้รู้จักเราจริงๆพูดถึงเราอะอันเนี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายประมาณนึงเนาะแบบสมมุติว่ามีคนมาพูดว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่แบบเธอไม่ได้รู้จักเราจริงๆเธอเป็นใครก็ไม่รู้อะ
อืม
เราก็จะสามารถตัดได้แล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดเป็นคนที่เรารักและแคร์มากๆอะ
เราก็จะรู้สึกกว่า
เข้าใจเราผิด หรือว่าคิดว่าเรา มาพูดถึงเราว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยทั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่อย่างนั้นอะเราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไง
เราก็จะอธิบาย เออฉันก็จะตอบก่อนว่าฉันจะอธิบายก่อนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายเขาไม่เข้าใจอะฉันก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเขาเข้าใจในมุมเขาฉันมี
อืม
attention แบบนี้
อืม
ฉันจะทำสิ่งนี้แต่ต้องบอกว่าแบบพอย้อนกลับไปอย่างเรื่องแบบคนไม่รู้จักหรือว่าคนที่รู้จักเราก็แล้วแต่อะฉันว่าฉันรู้สึกนะ
อืม
หมายถึงจริงๆแล้วรู้สึกมาตั้งแต่เด็กอย่างเช่นแบบบางทีจะมีครูชอบล้ออันเนี้ยฉันจำได้เลยตอนป2เขาจะร้องว่าแบบปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่อยู่ห้องนี้แล้วฉันก็จะรู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนขี้เหร่มาตลอดจากคำที่เขาร้องเพราะว่าพอเขาร้องปั๊บเพื่อนทุกคนจะขำแล้วฉันก็จะคิดว่าฉันอะไม่ได้เป็นคนหน้าตาโอเคหมายถึงฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนธรรมดา
อืม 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 แต่ไม่นานก็ realize
ไม่ ไม่ต้องบอกว่าเราอะเราชอบที่เราเป็นเราหมายถึงฉันไม่ได้คิดว่าฉันสวยที่สุดหรือว่าฉันน่ารักขนาดนั้นแต่คือฉันมองว่าฉันชอบที่ฉันเป็นฉันแบบนี้มากกว่า
อืม อืม
ซึ่งพอโตมาเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆคนอื่นก็คิดว่าเราเป็นคนหน้าตาน่ารักนะเนี่ย
อืม
ซึ่งแบบเอาจริงๆมันยังติดมาอยู่เลยเพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้เชื่อสิ่งนั้นเพราะว่ามันเป็นเหมือนปมเหมือนกันนะที่แบบว่าพอครูร้องตอนนั้นน่ะฉันก็คิดว่าฉันเป็นคนไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้น
อืม อืม
เออแบบหมายถึงแบบลึกๆในบางทีมันจะสับสนขึ้นมางงๆแต่ต้องบอกว่าพอมันผ่านพ้นระยะเวลาไปมันเลยทำให้เรา
อืม
โตขึ้นและได้รับรู้ว่ามันมีทั้งความคิดเห็นและความจริง
อืม
เออ
อืม
เออหมายถึงแบบ
เป็นประโยคที่ดีนะ
ต้องแยกว่ามันคือความคิดเห็นหรือมันคือความจริงแบบความขี้เหร่ที่เขาล้อฉันในวันนั้นมันคือการที่แบบว่า
มันเป็นความคิดเห็น
เออมันเป็นความคิดเห็นแล้วเขาอยากแกล้งหรือว่าอยากแบบ
คือมันจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นเราต้องแยกความคิดเห็นแหละ
แหย่ ใช่ๆ
ต้องแยกแบบความคิดเห็นและแฟกต์อะให้ออก
ซึ่ง ซึ่งในวัยนั้นเขาอาจจะเอ็นดูเราล้อเล่นก็ได้ไงแต่ว่าฉันในวัยป.2
อืม
ฉันแยกแยะไม่ได้เองแต่คือพอตอนเนี้ยพอเราโตกันขึ้นปั๊บฉันอยากให้มองว่ามันคือการแยกแยะระหว่างความคิดเห็นและความจริง
อืม อืม
เช่นถ้าเกิดสมมติว่าหัวหน้าบอกว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ทำไมเธอทำงานแบบนี้อ่ะงั้นแปลว่าฉันยังไม่เก่งอันนี้คือความจริงงั้นฉันจะทำตัวให้ดีขึ้น หมายถึงแบบฉันรู้สึกว่าแบบมันสามารถแยกแยะได้แต่ถ้าเกิดเขาเริ่มพูดอะไรแบบเรื่อยเปื่อยมากขึ้นหรือพูดอะไรที่แบบว่าดูไม่ได้
อืม ดูเป็นแค่ความเห็นของเขา
ดูเป็นแค่ความคิดเห็นของเขาฉันก็จะรับฟังแล้วก็อ๋อความคิดเห็น
อืม
อ๋อความคิดเห็นจบไปอะไรเงี้ย
อืมอ่ะยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายกันดีกว่าสมมติว่า
อืม
มีคนเดินมาแล้วก็บอกว่าเธอเป็นคนเห็นแก่ตัวมากเลย แบบ
กับเรื่องไหน
กับอะไรก็ตามอันเนี้ยมันต้องสมมติเรื่องก่อนเนาะ
ไม่หมายถึงว่าอะสมมติแบบเขาพูดมาแบบฉันก็ถามว่ากับเรื่องไหน
เอออ๋อนี่คือเราสมมติบทบาทอยู่เนาะ
ฉันก็ถามว่ากับเรื่องไหนอะคะเห็นแก่ตัวกับเรื่องไหนถามกลับไปว่ามันในแง่มุมไหนฉันอาจจะเป็นคนแบบนั้นจริงๆก็ได้แบบ
อืม อืม อืม
ฉันก็ยอมรับก็ได้ว่าฉันเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย
มันก็มีส่วนที่เป็น fact แล้วก็ส่วนที่เป็นความคิดเห็นอยู่ในนั้นเนาะ
เออ ใช่ก็
เออเราก็สามารถที่จะแบบแยกแยะได้แล้วก็ยอมรับ
อืม
ในบางส่วนและไม่รับในบางส่วนได้เพราะว่ามันก็มีส่วนที่เป็นทั้งข้อเท็จจริงเพราะทุกคนมนุษย์มันก็มีเรื่องเห็นแก่ตัวอยู่แล้วเนาะ
ฉันว่าฉันยอมรับได้มากขึ้นกับคำว่าเห็นแก่ตัวหมายถึงว่าพอโตขึ้นฉันรู้สึกว่าคำนั้นแบบมันก็เท่ากับฉันเหมือนกันนะหมายถึงเข้าใจเปล่า
อืม อืม เข้าใจเข้าใจ
คือตอนเด็กๆเราจะรู้สึกว่าการที่
มันดูเป็นคำที่แรงเนาะ
มันดูเป็นคำที่แรงแต่พอโตขึ้นแบบว่าเฮ้ยมันเห็นแก่ตัวแต่เห็นแก่ตัวในมุมไหนแต่คือฉันมองว่าถ้าเกิดเป็นคำว่าเห็นแก่ตัวในมุมที่เราทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของตัวเองอะฉันรู้สึกว่าคำนั้นคือเท่ากับฉันหรือว่าเท่ากับคำว่าเห็นแก่ตัวในมุมนั้น
อืม อืม
เช่น
อืม
อย่างฉันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้ฉันก็เป็นคนเครียดนะฉันอยากทำให้ทุกคนพึงพอใจหมายถึงแบบคนในครอบครัวพี่น้องเนี่ยเธอก็จะเห็นว่าฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในมุมที่ดูแลที่บ้านดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนฉันก็จะแบบเด่นด้านนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วพอโตขึ้นในอีกมุมหนึ่งเหมือนพอฉันเลือกว่าแบบฉันจะต้องทำอะไรและจัดลำดับความสำคัญปั๊บฉันจะรู้เลยว่าเออโอเค
อืม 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 อืม
ฉันไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้อะทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบความสุข
อืม อืม
นั้นๆของตัวเอง
ซึ่งก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่เหมือนฉันบอกเธอตลอดเนาะว่า
อืม ใช่
เวลาเขาจะมาด้วยความเครียดบางทีพี่อูจะเป็นความเครียดคนละแบบกับที่เรามีอะเนาะ
อืม
ก็พี่อูก็จะมาด้วยความเครียดว่าแบบเครียดเรื่องนี้มากเลยอยากทำสิ่งนี้ให้กับอ่ะสมมติกับแม่
อืม
อย่างเงี้ยแบบจะทำยังไงดีซึ่งบางครั้งเราก็จะแบบว่าเหมือน ต้องแบบบอกว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้อะ
ใช่
เอออันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะเป็นคนแนะนำพี่สาวของเราว่าเออเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้นะเธอทำดีที่สุดแล้วแล้วมันเท่านี้
เออใช่
เออก็ไม่ต้องเก็บมาเครียดอะ
ใช่ ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอยากให้ทุกคนแบบเหมือนรับผิดชอบความสุขของตัวเองหมายถึงเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วก็อย่างเธอกับฉันฉันกับพี่อาร์ตกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
อย่าไปคิดว่าเราจะต้องมีเขาเราถึงจะมีความสุขแต่ว่าถ้าเกิดสมมติ
อืม
เรามีเขามันทำให้เราสุขขึ้น
อืม
มากกว่าการที่เขาทำให้ฉันมีความสุขฉันรู้สึกว่า ฉันพยายามจะแยกตัวเองออกมาเพื่อที่ว่า เราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากใครอ่ะ
อืม
เออมันแบบมันดูแบบอธิบายยากจังแต่ว่าต้องบอกว่า
อืม เข้าใจ
เอาพยายามเอาตัวเองเป็นที่ตั้งและพึ่งตัวเอง
เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราควรจะมีความสุขด้วยตัวของเราได้และหากเราจะมีแฟนหรือมีความสัมพันธ์น่ะมันก็ควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น
อืม ใช่
เออเหมือนมาส่งเสริมความสุขของเราแต่ไม่ใช่ว่าเขาคือความสุขของเราทั้งหมดแล้วที่เหลือในชีวิตของเรามันไม่มีอะไรแล้วอย่างเงี้ยไม่ดีอืม
อืม ซึ่งเรื่องเนี้ยที่พูดขึ้นมาสำคัญกับการจัดการตัวเองยังไงฉันว่ามันคือการที่พอเรารู้ตัวเราปั๊บอะเราจะรู้เลยว่าเราอะไรที่เข้ามากระทบเราอะเราก็มองว่าอ๋อมันก็แค่กระทบเรา
อืม
เออแบบจริงๆแล้วแบบฉันว่ามันเป็นประโยคที่เหมือนฉันพูดในงานศพของ คุณน้าที่เสีย
อืม
น้าบอกว่าเราก็แค่รู้สึกไม่ได้หรอลูกหมายถึงเราก็แค่มองเราก็ไม่ได้ต้องให้มันกระทบความรู้สึกเรามากไม่ได้หรอ
เหมือนเราถอยตัวเองออกมา
เออเหมือนแค่แบบว่าเฮ้ยคนนั้นพูดแบบนั้นคนนี้พูดแบบนี้เกิดปัญหาขึ้นแบบนี้แต่ก่อนฉันรู้สึกว่าฉันใช้อารมณ์เยอะมากเลยนะฉันรู้สึกว่าฉันแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมมันขนาดนั้นวะทำไมคนนั้นเป็นคนแบบนี้ทำไมเราต้องแก้ปัญหาแบบนั้นแต่แบบอ๋อโอเคปัญหาแก้จบ
อืม อืม
เออมันเลยเหมือนแบบอะโตขึ้นประมาณหนึ่ง
อืม ก็อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเรียนรู้ได้นะจากการที่ โตขึ้นมาแล้วก็เราก็คุยกันเยอะๆอะเหมือนก็จะมีสิ่งหนึ่งที่จะพยายามบอกตัวเองเหมือนแบบเหมือนพี่ดูเคยบอกมั้งว่า
อืม
เวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรขึ้นน่ะให้เราแบบถอยตัวเองออกมานึกภาพในแบบว่า Doctor Strange
เออ
ที่โดนผลักจิตออกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรามองตัวเองจากมุมคนอื่นอะแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบอ๋อปัญหานี้มันแค่นี้เองแม้ว่าในใจมันจะแบบคุกรุ่นไปด้วยความกุ้มอะนะ
อืม
แต่ว่าพอเราถอยออกมาระยะหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเท่านี้เองแบบไม่เป็นไรใจเย็นๆแบบเดี๋ยวปัญหาเนี้ยทางออกมันจะเดินมาหาเราเองอะ
อืม ใช่
เอออันเนี้ยเป็นสิ่งที่รู้สึก อืม
เขาบอกว่าแต่ก่อนเราจะคิดว่าเราต้องแก้ปัญหานั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ใช่ไหมสมมุติเราทะเลาะกับแฟนเราก็จะต้องโทรไปเคลียร์เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ขนาดนั้น
อืม เก่งมาก
เขาเรียกว่าใช้ให้ถูกกับเรื่องนะหมายถึงใช้ให้ถูกกับเรื่องพอถอยออกมาเราจะรู้ว่าเฮ้ย
อืม ใช่ใช่
ปล่อยไว้อีกวันนึง อ้าวมันดีขึ้นเฉย
อืมอืมใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบปล่อยไว้อีกวันนึง มันโอเคขึ้นกว่าเมื่อวานนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เราอาจจะค่อนข้างมาไกลจากตอนเริ่มเนาะที่เราคุยกันว่าจัดการกับความเห็นของคนอื่นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่ตกตะกอนอยู่ในหัวของเราเวลาที่แบบเริ่มมาด้วย
อืม
topic นี้อะเนาะ
อืมอ่ะสรุปสิคะจากที่ได้คุยกัน
จากที่ได้คุยกัน
คิดว่า
คิดว่า
<laughs> นี่คือเหมือนเรื่องพี่น้องที่เราเหมือนพูดสิ่งเดียวกั่น
ใชๆ ก็จากที่ได้คุยมาคิดว่าการทำความเข้าใจตัวเองแล้วรู้จักตัวเองเยอะๆอะมันมีส่วนช่วยนะอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นการสรุปสิ่งที่พี่ทูพูดไปแล้วแต่ว่าเป็นการตกตะกอนได้กับตัวเองละกันว่าเหมือนการที่เรารู้ว่าเราเป็นใครอะมันทำให้เราไม่อ่อนไหวไปกับสิ่งที่คนอื่นพูดเกี่ยวกับเราอะ
อืม อืม
แบบ
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันว่า
ใช่
สมมุติว่ามีคนมาบอกว่าแบบ ทอตตี้เธอเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองสมมติอย่างเงี้ยแล้วเราก็มานั่ง reflect กับตัวเองว่าเราเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ปรากฏคือใช่
มันก็คือใช่อะสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆสมมติว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันก็จะได้ยอมรับว่าโอเคแบบอ๋อสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงนะงั้นเราจะปรับปรุงตัวเองเรื่องนี้ยังไงแต่ถ้าสมมติ
เช่นเราจะเอาแต่ใจเฉพาะตอนอยู่กับพี่ทู
หรืออะไรแบบนั้นแต่คือแต่
เออ ฉันว่าบางทีการยอมรับตัวเองมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหมายถึง่ถ้าเกิดสมมติสุดท้ายเธอยอมรับออกมาว่าเธอเอาแต่ใจตัวเองเฉพาะตอนอยู่กับฉันฉันสมมุตินะหรือว่าเฉพาะตอนที่เธออยู่กับแฟนแต่จริงๆแล้วตอนเธออยู่กับคนอื่นเธอไม่ได้เป็นเธอก็เทคแค่ส่วนเดียว
ใช อ่า อืม อืม ใช
ว่าแบบเออฉันเอาแต่ใจ
่ ใช่ใช
ฉันเอาแต่ใจนี่หว่าเวลาฉันอยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเราอาจจะเป็นคนแบบนั้น
่ อืม อืม
กับใครคนนึงแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
อืม กับทุกคน
กับคนอื่นหรือกับทุกคน
ก็เหมือนกับว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะเราเข้าใจตัวเองแล้วเรารู้จักตัวเองอะมันจะทำให้เราจัดการกับความรู้สึกและสิ่งที่มากระทบอะได้ดีขึ้นเหมือนเราไม่ต้องรู้สึกแย่ก็ได้ที่เราเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง
อืม อืม ใช่ อืม
ดีไหมเนี่ย
สรุปแบบว่าก็ถูกต้องหมายถึงว่ามันก็ฉันเป็นแบบนี้เฉพาะตอนที่ฉันอยู่กับเธอไง
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าฉันไม่มีเธอหรือเธอไม่มีฉันมันก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
ใช่แล้วเราก็ได้มาเรียนรู้ตัวเองไงว่าพอสมมติพี่ทูบอกว่าเราจะใจตัวเองเราก็จะได้มาเรียนรู้ว่าอ๋อเราเป็นแบบนี้แค่ตอนอยู่กับเธอนี่แหละแบบตอนอยู่กับคนอื่นไม่เคยมีใครบอกว่าเราเป็นคนอย่างนั้นมาก่อนเลย
อืม
จนแบบพี่สาวเรามาบอกนี่ฉันเป็นคนอย่างนั้นเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย
เราก็แบบใช่
อ๋อใช่เราเป็นอย่างนี้ตอนเราอยู่กับพี่สมมติอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบว่าโอเคเมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้วเราก็จะแบบเป็นคนหนักแน่นมากขึ้น
เออ จบมันไป อืม
ก็ประมาณนี้เป็นข้อคิด
ใช่สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็คือการรู้จักตัวเองเนาะ
การรู้จักตัวเองแล้วก็การที่เราแยกแยะระหว่างความจริงกับความคิดเห็นได้มันก็เป็นเขาเรียกว่าทักษะชีวิตหนึ่งที่ฉันมองว่าสำคัญ
อืม อืม โอเคค่ะก็เจอกันใหม่ episode หน้ากับวาริซิสนะคะ
ใช่อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้เราแชร์มุมมองของเราต่อ topic ไหนก็พิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย